จิระเอาแต่ทำงาน ไม่เป็นอันจะกินอยู่ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเล่าประวัติเจ้าจอมมารดาทับทิม ในหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพ ถึงเรื่องลูกชายคนโตของเจ้าจอม พระราชโอรสรัชกาลที่ 5 ที่ทรงงานหนักจนล้มป่วย สิ้นพระชนม์ก่อนแก่ เป็นเรื่องที่กรมพระยาดำรงทรงเสียพระทัยเรื่องหนึ่งในชีวิต พระราชโอรสองค์นั้นคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช ท่านเป็นโอรสกลุ่มแรกที่ไปเรียนต่างประเทศ เสด็จในกรมทรงสำเร็จการศึกษาวิชาทหารจากประเทศเดนมาร์ก กลับมารับราชการในกองทัพบก เติบโตตามลำดับจนเป็นถึงเสนาบดีกระทรวงกลาโหม อุปนิสัยส่วนพระองค์รวมถึงหน้าที่การงาน ทำให้ท่านขยันทำงานมาก เรียกว่าตรากตรำ กินนอนไม่เป็นเวลา มุ่งมั่นพัฒนากองทัพ วางกฎระเบียบปรับปรุงให้ทันสมัย ยังทรงปรึกษากับเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถเรื่องจะมีเครื่องบินไว้ใช้ในกองทัพเพื่อปกป้องชาติ แต่เมื่อทุ่มใจในงานก็ลืมดูแลพระองค์เอง ทำให้ป่วยสุขภาพอ่อนแอ เจ้าจอมมารดาทับทิมจึงทูลร้องทุกข์กับรัชกาลที่ 5 ว่า ลูกชายทำงานเกินกำลังห้ามไม่ฟัง รัชกาลที่ 5 จึงเรียกสมเด็จกรมพระยาดำรงให้เข้าเฝ้า ทรงให้ไปพูดกับพระองค์จิระเรื่องดูแลตัวเอง สมเด็จกรมพระยาดำรงก็ไปหา ตอนนั้นพระองค์จิระป่วยอยู่ ท่านฟัง แต่ท่านก็นิ่ง พอหายป่วยก็กลับไปทำงานหนักอีก จนท่านเริ่มป่วยหนักข้อ จึงกราบบังคมทูลลาไปรักษาตัวที่ยุโรป พอดีขึ้นกลับมากรุงเทพก็ไม่ทันเสียแล้ว ร่างกายอ่อนล้ามามาก อยู่ได้ไม่นาน พระองค์จิระกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช สิ้นพระชนม์วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2457 ที่วังมหานาค สิริพระชันษา 37 ปี สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านเสียพระทัย และคงจะเสียดายคนหนุ่มสติปัญญาดี ยังทำงานเพื่อชาติได้อีกมากมาย มาด่วนอายุสั้น ถ้าวันนั้นเชื่อเจ้าจอมมารดา ถนอมวรกายบ้าง ก็จะมีอายุยืนยาวต่อมาได้อีกหลายสิบปี